You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเงินเกม PUBG Mobile นะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Richman Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ยทาง Richman Shop นะครับมีโปรโมชั่นมาให้เลือกถึง 3 โปรเลยนะครับผมสำหรับสายเติมหนักก็คือโปรที่1นะครับคุ้มที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็โปรที่2นะครับผมจะแถม 74 UC ทุกๆการเติมเลยนะครับแล้วก็โปรที่ 3 เติมได้ไม่อั้นเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ Richman Shop ไปได้เลยนะครับผมแจ้งเพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครนะครับเติมได้ไม่จำกัดนะครับผมและทาง Richman Shop นะครับผมก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับแจ้งราคาเติม UC คุ้มๆให้ได้เลือกสรรได้เลยนะครับผมสามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ในทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เยอะอีกแล้ว ไม่น็อกอีก ไม่น็อกอ่ะ โดน ไม่โดนเฉย โอ้ยบ้าบัก ทำแปะอะไรนะ โอ้ยทัดไม่ติดครับ อู้ระเบิดลอยมา แม่นเด้อ เฮ้ยบัคทำแป้อะไร โว้ดักทางเข้าเลยอะไอคนเนี้ย เออไม่ไปหรอก เอ้ย ไม่โดดอ่ะ <laughs> กดกระโดดไม่โดน ว่าจะขึ้นไอ้นี่สักหน่อย ขึ้นหลังคาแล้วก็ปีนมันตรงเนี้ย ปีนหลังคา ไม่ติดเฉย อยู่ไหนนะ นี่ไงอยู่นี่ โคตรเกลียดเลย ไปล่าไอ้บัคกัน ออกมายังออกมายัง นี่แน่ชอบบั๊กเหรอ กี่คนนะ เฮ้ยมีคนอยู่ มี แต่ก่อนน่ะ เฮ้ยโดน เหมือนมีคนอยู่ ข้างในเลย นี่อยู่ข้างบน หน่วยระเบิดปะเนี่ย เห็นนะแต่ว่ายิงไม่ได้ หลังกำแพง อุ้ยหลังยิงมา ยิงใครอ่ะ ข้างบน ข้างบนมาข้างบนมา อยากได้ระเบิดอีกระเบิดไม่พอเล่นน่ะ ไอ้กล่องนั้นมีเหลืออีก2ลูกนะยังไม่ได้ไปเก็บ อ้าววงบีบหนีครับ ทิ้งสโมกไปเดี๋ยวไปเก็บระเบิดกัน ปักกี้เอาไม่ได้ละมั้ง เพื่อนเจอคนเหรอ เอ้ยมีคนงูอยู่ แอบ นี่ไง มันต้องมีการปั๊มน้ำ ปั๊มยาน้ำ คืออยู่เบอร์3ไปละ ทีนี้เก็บแรงหรือเปล่าบวกท้ายเกม เคยได้ยินเสียงปืนเขาก็วิ่งใส่นะ นู่นน่ะไปนู่นละ อยู่บ้านข้างล่างนะครับ รอด้วยรอด้วย เห็นแล้ว อ๋อ อุ้ยคมมันน่ะ <coughs> เหมือนเขานั่งยิงอะแต่ว่าคมมากอะ เบอร์สอง <laughs> โอ้ยเบอร์สองเบอร์สองห้อยอยู่ฝั่งนู้นเลยนะกะอุ้ยกลางวงเลยเหรอ ทำไมในเอาเรื่องจัง ซ้ายมีคนครับ ตามไม่ถึงหรอก เพื่อนตายอ่ะ เหลือตี้หนึ่งนะ ฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ มุมนี้หลบได้ไหม จะสู้เพื่อน เราต้องทำได้ดิ มันนอนไม่ได้อะเพื่อน ไหนล่ะ ทำไมคิมมองไม่เห็นตัวเลย แต่ว่าตรงนี้เล่นได้อยู่รอดักครับ วงบีบละ น่าจะหลังก้อนหินนะ รออย่างเดียวครับมุมนี้ดักได้ หมดตี้เหลือ2คน แต่ว่าเขาอยู่เหมือนอยู่นอกวงเลยนะ AW นะ จับมาไม่ได้ยิง เราได้แบบ AW ท้ายเกมเลยนะ โคตรจะดีเลย อ้าวนอกวงครับเหลือคนเดียว น่าเหลือคนเดียว เรียบร้อยอ่ะบอกเลย ตู้ <laughs> น่าจะเอา AW จบอ่ะเนาะ เย้ได้ไก่แล้วทุกคน โอ้นึกว่าวันนี้จะไม่ได้กินไก่แล้วนะเนี่ย สวัสดีครับ